สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดขอบ 16 มาให้ดูนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso นะคะ ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยาง BF นะคะ USA ผ้าใบหนา 10 ชั้นนะคะ 265 70 16 ค่ะ ปี 17 นะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปลุยๆได้สบายๆเลยนะคะ ชุดนี้ดอกหนาๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เป็นล้อแท้ Lenso นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ ล้อแท้ Lenso ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้ กว้าง 8 ออฟ 0 นะคะ นี่ ล้อมือสองนะคะค่ะ ยาง BF 265 70 16 ปี 17 นะคะ ค่ะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้นะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นี่ค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ